สวัสดีค่ะ ร้านชลิตาการค้านะคะ ห่างหายกันไปนานเลย พอดีแม่ค้าไม่ค่อยว่างสำหรับวันนี้นะคะ แหตัวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นแหเอ็นเกลียว แหเอ็นปอน แหด้ายตัวถูก แหด้ายเกรดเอ แล้วก็แหเย็บมือลูกค้าก็พอจะ รู้ๆกันบ้างแล้วเนาะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ทางร้านจะมาแนะนำแหด้ายทอโรงงานเกรดเอ อยากให้ทุกคนได้ใช้ อยากให้ทุกคนได้ลอง แหตัวนี้นะคะ ก็มีมาขายมานานแล้ว แต่ว่าเหมือนแบบ ยังทำคลิปอธิบายไม่ค่อยแน่นอน แต่เป็ดจะบอกว่าเป็นแหตัวที่ขายดี ลูกค้าใช้และติดใจหลายๆท่านก็ใช้กันอยู่ สำหรับก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อันนี้นะคะช่องทางการติดต่อของทางร้าน เบอร์โทรค่ะ 0897049963 เบอร์โทรเบอร์เดิมนะคะของร้าน บางทีรับสายช้าบ้างก็ขออภัยนะคะ เพราะแม่ค้าขายเองขายคนเดียว ถ้าจะเข้าไลน์ก็ ID ตัวนี้ ID ไลน์ตัวนี้ก็ได้ หรือว่าใช้เบอร์โทร เป็นไลน์ได้ แฟนเพจนะคะชลิตาแหเปปีกส่ง จำหน่ายแหเอ็นเกลียวเอ็นปอนแหด้ายแหทอโรงงานอวนลากอวนล้อมป่า และก็คอนโดป่า คอนโดป่า มีหลากหลายชนิด สำหรับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องแหด้ายทอโรงงานเกรดเอ ก่อนอื่นก็จะมาแนะนำว่าแหตัวเนี้ย มีตั้งแต่เซนครึ่งถึง5เซน ข้อดีคือว่า จะดีกว่าที่แหเย็บมือคือถูกกว่า ลำดับหนึ่งเลยถูกกว่าแหเย็บมือ แล้วก็เรื่องตาแหนะคะ หมดปัญหาเรื่องตาลูด เพราะเป็นแหทอโรงงาน แต่การบานแบบแหเย็บมือ แต่สำหรับคนที่ใจรักในแหเย็บมือก็ไม่ว่ากัน เนาะแต่ถ้าเกิดใครที่อยากใช้แหด้าย อยากให้เปิดใจลองตัวนี้ดู เพราะว่าใช้ดีจริงๆค่ะ เริ่มจากตัวนี้เลยค่ะ ขนาดตาเซนครึ่ง ขนาดตาเซนครึ่ง ถี่ยิบ ถี่ที่สุดแล้วค่ะ ถี่กว่านี้ไม่มีแล้ว ขายดีด้วยนะ เซนครึ่งจะบอกให้ <laughs> ลูกค้าชอบใช้ ตัวนี้เซนครึ่งนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ขนาดความลึก 6 ศอก ถึง 10 ศอก ตัวนี้ 6 ศอก 1,100 บาท 1,100 บาท เก็บเงินปลายทางราคานี้เลยไม่มีบวกเพิ่ม นี่ค่ะ รอยผนึกนะคะ ตัวนี้จะเป็นแหสี่เสาผนึกแบบพวกเอ็นเกลียวเอ็นปอนเลยนี่รอยผนึก เย็บผนึกข้างสี่ข้างเป็นแนวตรงลงมา สี่เสา เซนครึ่ง ได้เบอร์2สวยค่ะ แนะนำไปหลายท่านใช้แล้วก็ติดใจ ที่สำคัญกลับมาซื้อซ้ำกันด้วยเพลาลึก เรื่องเพลาร้านชลิตาการค้านะคะ จะเน้นเพลาลึก บานดีแหตัวเนี้ย บานแบบแหเย็บมือเลยล่ะ อย่างที่บอกใครชอบก็ลองเปิดใจดูได้ตัวนี้ เส้นครึ่งตายิบมาก เนี่ยค่ะ ต่อไปมาดู2เซนนะคะ2เซนก็มีตั้งแต่6ศอก มีตั้งแต่6ศอกถึง10ศอก2เซนจะเป็น ตัวนี้ค่ะ เย็บผนึกข้าง4ข้างเหมือนกันแห4เสาขนาดตา2เซน เพลาลึกค่ะ ผืนนี้7ศอก 1,050 บาทเก็บปลายทาง ได้เบอร์3 2เซน7ศอกได้เบอร์3ราคามีหลากหลายนะคะลูกค้าต้องทักเข้ามาแม่ค้าไม่สามารถแจ้งได้หมดทุกไซส์แต่ทุกคนคือขายราคาเดียวกันหมดไม่ต้องห่วงค่ะ อันนี้2เซนนะคะ ต่อไป2เซนครึ่งอ่ะ2เซนครึ่งก็สวยแหขายดี เนื้อกำลังดี ตัวนี้2เซนครึ่ง8ศอก2เซนครึ่งก็เป็นด้ายเบอร์3แต่ตัวนี้เขาเรียกแหด้ายทอโรงงานเกรด A นะลูกค้าหลายๆท่าน ตัวนี้ยกตัวอย่างผืนนี้2เซนครึ่ง8ศอก 1,100 บาทเก็บเงินปลายทาง แห4เสาเย็บผนึกข้าง4ข้างเหมือนกัน ใครที่ยังไม่เคยใช้อยากให้ใช้จริงๆค่ะ ขายดีและใช้ดีด้วย <laughs> อันนี้สำหรับด้ายเบอร์4นะคะ3เซนจะมีด้ายเบอร์4และด้ายเบอร์6ตัวนี้ยกตัวอย่างผืนนี้ได้เบอร์4นะคะ 1,100 บาท นี่ ขนาดตา3เซนหรือที่ลูกค้าเรียกกันว่าแหรัดโป้นี่3เซน จะมีได้4กับได้6เนาะตัวนี้เอาได้4ให้ดูก่อน บานดีจมไว นี่ค่ะรอยผนึกข้าง4ข้างเป็นแนวตรงลงมา ค่ะต่อไปอันนี้เป็นได้เบอร์6นะคะถ้าได้เบอร์6ก็แพงกว่ากัน100ตัวนี้8ศอก 1,200 บาทนี่ดูขนาดเส้นได้ 6อ่ะเทียบให้ดูได้6กับได้4เห็นไหมคะ ได้4ก็จะพิ้วๆหน่อยได้6ก็จะหนาหน่อยอันนี้ขึ้นอยู่กับคนชอบใช้ แล้วก็วิธีการวัดตาแหสำหรับคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ฟังเพิ่มไปนิดนึงหนูอธิบายเพิ่มหน่อยวิธีการวัดตาแหนะคะวัดอย่างนี้ค่ะ2ข้อ1 2 2ข้อเท่ากับ1ตาแหเพราะเวลาลูกค้าถ่างออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ใช้ไม้บรรทัดนะคะวัดตรงได้เลยวัดเป็นแนวตรงลงมาเนี่ย2ข้อ1 2เท่ากับตาแหเพราะเวลาถ่างออกมาจะเป็น1ตาบางคนวัดไม่ถูก เนาะอันนี้อธิบายเลย 3 เซน8ศอกได้เบอร์6 1,200 บาท 4 เซนก็มีนะคะแต่พอดีวันนี้ไม่ได้เอามาห้อยเนาะแม่ค้ารีบจะรีบไปรับยอดต่อ ต่อไปตัวนี้มีถึง5เซนอันนี้5เซน9ศอกได้เบอร์6ราคา 1,150 5 เซนเราจะมี8ศอก9ศอก10ศอกอันนี้ขนาดตา5เซน ขายดีเลยตัวนี้5เซน5เซนก็ประมาณนี้แต่ไม่อยากให้วัดนิ้วเพราะว่านิ้วแต่ละคนไม่เท่ากัน นับเป็นเซนดีกว่าได้เบอร์6ตัวนี้นะคะบางคนที่เลี่ยงแหเย็บมือมาก็จะเป็นตัวนี้เยอะหมดปัญหาเรื่องตาลูด หนูขายหนูก็ชอบขายตัวนี้แนะนำเลย แต่ถ้าใครที่ใจรักแหเย็บมือก็ไม่ว่ากันเนาะอย่างที่บอกก็คือต้องเข้าใจด้วยนี่ ได้เบอร์6 5เซนเผาลึก บานดีค่ะตัวเนี้ยขายดีเลยล่ะแต่ว่าแม่ค้าไม่มีเวลามาทำคลิป ถ้าท่านใดนะคะสนใจก็ติดต่อมาได้ร้านชลิตาการค้าไม่ว่าจะเป็นแหเอ็นเกลียว แหเอ็นปอน เดี๋ยวไม่ค่อยชัด กล้องเป็นอะไร มาแล้ว แหเอ็นเกลียวแหเอ็นปอนแหด้ายเย็บมือแหด้ายทอโรงงานตัวถูก แหด้ายทอโรงงานเกรดเอ อวนลากปลาอวนล้อมปลาด่างกั้นปลาหรือคอนโดดักปลานะคะก็ ทักมาได้เลยร้านชลิตาการค้า แฟนเพจ Facebook ก็ได้ ID Line ก็ได้นะคะตามนี้เลย 0897049963 ถ้าเกิดแม่ค้ารับไม่ทันเดี๋ยวโทรกลับนะคะ ค่ะ เก็บเงินปลายทางทุกตัวราคาตามรูปส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะ สวัสดีค่ะ